สวัสดีค่ะ นุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน วันนี้นุ่นจะพาทุกคนไปเก็บขิงญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน นั่นก็คือเมียวงะนั่นเองนะคะ ทุกคน ขิงก็คือโชงะนะคะ ถ้าเป็นขิงโดยทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขิงญี่ปุ่นนะคะ ก็เขาจะเรียกกันว่าเมียวงะนะคะ ทุกคน เราจะไปกันเลยนะคะ นี่ก็อยู่ที่หลังบ้านของนุ่นเองนะคะ ทุกคน ตรงสวนหลังบ้านตรงนี้นะคะ อันนี้มีอุปกรณ์ในการเก็บนะคะ นั่นก็คืออันที่ขุดอันนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือต้นของเขานะคะ ทุกคน ต้นขิงญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน ก็คือเมียวงะนั่นเองนะคะ ทุกคน แต่คือตอนนี้มันจะต้องมีดอก มีหน่อออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเขายังไม่มีนะคะ เดี๋ยวถ้าตอนที่เป็นหน่อนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็นุ่นจะเอาไปทำซุปสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ โอ้ยยุง แต่ว่าวันนี้ไม่เอาเยอะนะคะ ทุกคน เอาแค่สองต้นก็พอเนาะ สองต้นสามต้นนะคะ พอแค่ได้ทำกับข้าวนะคะ มันก็จะรกบ้างนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ย้ายขยับกล้องนิดนึงนะคะ อันนี้คือลำต้นของเขานะคะ ทุกคน ลำต้นนี้นะคะ ลำต้นมันเหมือน นุ่นว่ามันเหมือนต้นข่าที่บ้านเราเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ลำต้นต้นเมียวงะนะคะ เดี๋ยวเอาต้นนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ พอดึงออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ต้นขิงญี่ปุ่นนะคะ นี้มันกำลังจะมีหน่อออกมานะคะ แต่ว่านุ่นจะไม่เอาหน่อ เอ้ย นุ่นจะไม่ให้มันมีหน่อนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเอาไปทำกับข้าวนะคะ อันนี้นะคะ ตัดก็เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ทิ้งนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปทำกับข้าวนะคะ ทุกคน มันมี คือลักษณะมันจะเป็น มีกลิ่นหอมๆนะคะลำต้นคล้ายต้นข่าที่บ้านเรานะคะแต่กลิ่นจะไม่เหมือนข่านะคะ นี่นะคะ นุ่นก็ล้างทำความสะอาดนุ่นก็ปอกเปลือกตรงนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเอาอีกนะคะทุกคน อันนี้มันจะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนะคะเหมือนมันก็เป็นพืช น่าจะเป็นตระกูลเดียวกับ ข่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะอันนี้โดยความคิดส่วนตัวนะคะทุกคน เพราะว่ามันเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้เอาไปล้างเอา ก็วิถีชีวิตชนบทนะคะทุกคน อยู่ในชนบทนะคะก็กินผักที่มีนี่แหละค่ะทุกคน ง่ายๆนะคะแบบนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวล้างแล้วก็มันต้องตัดอีกทีหนึ่งนะคะจริงๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก จริงๆอันนี้มันก็เป็นพืชเหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้นะคะ เอาไปตากแดดนะคะทุกคน เอาใบไปตากแดดแล้วก็ เอาไป ทำเป็นชาดื่มนะคะ มันก็ตัดได้นะ แต่จริงๆทำไมตอนแรกไม่ตัดไม่เข้าใจ นี่นะคะ อันนี้ก็ เก็บไว้ วันหลังนะคะทุกคน โอกาสต่อไปวันนี้ก็ได้3หน่อนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นกลิ่นหอม ออกเย็นๆนะคะไม่ฉุนมากนะคะทุกคน นี่นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวเก็บไปไว้เผื่อพรุ่งนี้ด้วยดีกว่านะคะทุกคน จริงๆ ถ้าเราไม่ถอนรากออกมานะคะ เราตัดแค่ตรงนี้นะคะ มันก็จะงอกออกมาใหม่อีกนะคะ ทุกคน เพราะว่าอันนี้คือนุ่นเคยทำมาแล้วนะคะ นุ่นไม่ดึงออกมาหมด นุ่นไม่ดึงออกมาหมดเหมือนที่ดึงก่อนหน้านี้นะคะ นุ่นตัดเอาแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนของตรงนี้ก็คือยังอยู่ใต้ดินนะคะ ส่วนตรงนี้ยังอยู่ใต้ดิน แล้วก็นุ่นก็ตัดแค่ครึ่งวนตรงนี้นะคะ ทุกคน ด้านล่างนี้มันก็งอกออกมาใหม่อีกนะคะ แต่ว่าคือคราวนี้นุ่นไม่อยากให้มันแพร่เยอะนะคะ เพราะมันมีเยอะแล้วนะคะ นุ่นก็เลยดึงออกมาทั้งต้นนี้เลยนะคะ ทุกคน ขออีกต้นหนึ่งแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ได้ 5 ต้น โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่คือต้นขิงญี่ปุ่นนะคะ นี่คือต้นของมันนะคะ ต้นของเขานะคะ ทุกคนต้นขิงญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ เหมือนต้นขาที่บ้านเราเลยนะคะ แต่ว่าตรงหน่อข้างล่างนี้มันจะต่างกันนะคะ หน่อขามันจะไม่ใช่เนาะแต่ว่าลำต้นนี้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ต้นขิงญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุ่นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ